มันอันตรายนะเรากินหมดเนี่ยตายได้นะตอนเด็กตอนแม่ผมทำผมชอบเอานิ้วไปกิน คนอเมริกากินน้ำอัดลมบ้านเขาไม่อร่อยแล้วนะ
Forever, forever, let's run away together. Let's run away together. Let's run away together.
อ่ะวันนี้เราจะมาทำอะไรส้ม
มาทำคุกกี้รันคิงดอม
เราจะมาทำคุกกี้ใน Cookie Run Kingdom เป็นตัวนะครับ เราจะทำเป็นตัวพวกตัวละครนะครับ เพราะว่าตอนนี้แฟนผมชอบเล่นมาก Cookie Run Kingdom ไม่ได้มาจ้างอะไรแล้วนะ บอกไว้ก่อนนี่ผมทำด้วยความอยากทำเองนะ บอกไว้ก่อนนะครับ ไม่เกี่ยวอะไรกับเกมเขาเลยนะ มาเริ่มต้นก่อนเลย
เริ่มต้นจาก
จาก
เราไม่มีถ้วยเราลืมเอาถ้วยมา
ว่ะ ส้มไปเอาถ้วยไป
เดี๋ยวต้องไปเอาถ้วยก่อน
อุปกรณ์เราอยู่ที่สตูเรานะของเยอะมากนะครับขอบอกทุกอย่างเยอะมากแต่อุปกรณ์ทำอาหารเราอ่ะขาดแคลนตลอดเลยแต่ไม่เป็นไรนะครับเราเชื่อว่าคนทางบ้านอ่ะเอาตรงอ่ะก็คือคงมีของไม่ครบหรอกก็มองในแง่ดีนะคงต้องแบบคิดเหมือนเราแหละนะใครจะมามีทุกอย่างทำอาหารเป็นไปไม่ได้นะครับนอกจากว่าต้องทำรายการอย่างเรา
ใช
แต่เราทำรายการเราไม่มีนะครับเอาเรียวเอาเรียวนะครับอ่ะมาเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
่
อย่างแรกเลยเนี่ย เราก็จะต้องทำตัวแป้งก่อนนะครับ
เราใช้เนย
เราใช้เนยแต่ต้องใช้เนยแบบที่ pure butter นะครับเนย 100% นะครับไม่เอา butter blend นะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับเดี๋ยวผมเล่าเรื่องคุกกี้นี้ให้ฟังก่อนนะ คือไอ้ Cookie Run Kingdom หรือว่าไอ้เกมคุกกี้รันสมัยก่อนเนี่ย ไอ้เรื่องตัวคุกกี้วิ่งวิ่งเนี่ยมันมาจากนิทานสมัยก่อนเป็นนิทานเล่าให้เด็กฟังนะครับนิทานเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่าเขาสอนเกี่ยวกับอะไรนะแต่ว่า วันหนึ่งเนี่ยมันจะมีคุณลุงกับคุณยายนะครับแก่มากคุณตากับคุณยายคุณลุงคุณยายอยู่ด้วยกันนี่งงแล้วงงแล้วนะครับไม่ใช่แล้วคุณตากับคุณยายนะครับอยู่ด้วยกันแล้วเหมือนแบบแกอยู่แบบสันโดษกันมากนะอยู่ในป่าแบบไม่มีคนอื่นอยู่อยู่ด้วยกันลำพังสองคนแล้วคุณตาคุณยายก็มีลูกไม่ได้ไงเพราะว่าอายุมากแล้ว แต่ยายอยากมีลูกนะครับยายก็เลยคิดว่าไม่รู้จะทำยังไงอ่ะคือจะไปแบบหาเด็กกำพร้ามาเลี้ยงก็ไม่ได้ใช่ไหมอยู่ลำพังอ่ะ
อ๋อ อ่า อืม
ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะทำ gingerbread man เนี่ยแหละคือเป็นรูปคุกกี้ที่ทำมาจากขนมปัง ginger เนี่ย เอามาเลี้ยงเป็นลูกแล้วกัน
อ๋อ
เริ่มไปจิตๆหน่อยฮะ
ก็ติดจริงอ่ะ
เหมือนสร้างคุกกี้แล้วทำให้คุกกี้เป็นรูปคนแล้วเดี๋ยวเหมือนอย่างน้อยก็ยังดีใจที่ยัง มีแบบคุกกี้รูปร่างคนน่ะ
อ่า
แต่คือคุณยายแกก็อวยพรตลอดเวลาคืออยากมีลูกอ่ะ
อื
แล้วเหมือนพลังงานจากการอวยพรของแกทำให้พอแกเอาไปอบเนี่ยพอแกเปิดออกมาจากตู้อ่ะ ไอ้ gingerbread man เนี่ย
ดูดออกมาจากตู้เหรอ
มันกระโดดออกมาจากตู้เลยบอกโอ๊ยร้อนร้อนร้อนแล้วก็วิ่งหนี แล้วคุณตาคุณยายก็พยายามจะวิ่งไล่ตามบอกเฮ้ยอย่าหนีไปไหนอย่าไปไหนก็วิ่งไล่ตามพอวิ่งไล่ตามเสร็จป่ะไอ้คุกกี้เนี่ยมันก็วิ่งออกไปเว้ยแล้วก็ไปบอกว่าไอ้ฉันวิ่งเร็วไม่มีใครจับฉันได้หรอกอะไรเงี้ยแล้วคุกกี้ก็วิ่งผ่านวัววัวก็บอกเฮ้ยดูน่ากินจังเลยคุกกี้ก็บอกเออช่วยไม่ได้แกวิ่งตามให้ฉันไม่ทันหรอก หลังจากนั้นก็วิ่งผ่านนกฮูก นกฮูกก็บอกเฮ้ยทำไมดูน่ากินจังบอกเฮ้ยนายวิ่งตามฉันไม่ได้หรอกฉันนายบินตามฉันไม่ได้หรอกฉันวิ่งเร็วอะไรเงี้ยแล้วท้ายสุดไปเจอหมาจิ้งจอกแล้วหมาจิ้งจอกมองแล้วเมินเหมือนมันไม่สนใจอ่ะ
อ่า
คุกกี้ก็งงอ้าวเนี่ยคนอยากกินฉันทำไมแกไม่สนใจก็เลยเดินเข้ามาถามทำไม
เออ
นายไม่สนใจฉันเหรอ
อ่า
หมาจิ้งจอกก็บอกว่าโอ๊ยฉันไม่อยากกินแกหรอกเพราะว่ามันดูไม่อร่อย
อ่า
คุกกี้มันก็เลยงงว่าทำไมเหมือนนึกออกว่าคือทำไมไม่อยากกินแล้วพอคุกกี้มันเข้ามาใกล้ๆ
<laughs> เออ
จิ้งจอกกัด
แตกเลย
คุกกี้เลยแล้วตอนกัดคุกกี้เนี่ยกัดขาก่อนแล้วกัดตัวแล้วค่อยกินทั้งตัวนะครับเรื่องราวเรื่องนี้ก็มันมีมาประมาณ200ปีแล้วนิทานเรื่องนี้นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่ควรจะเชื่อคนง่าย
อ่า อ๋อ ก็อย่าทน อย่าทะนงตนเปล่า
หรือเปล่า อย่าทะนงตนอย่าเชื่อคนง่ายนะครับและอย่าหนีออกจากบ้านอย่าวิ่งหนีพ่อแม่ประมาณนี้
เออ
นะครับคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ อ่ะแต่พอเราใส่เนยมาแล้วนะเราก็ต้องใส่น้ำตาลทรายทองของเรานะครับ
ใช่ พี่ต้องตีเนยก่อนให้มันแบบเหลวๆนิดนึงก่อน
โอเค คือไอ้คุกกี้เนี่ยแม่ผมอ่ะชอบทำให้ผมทานตอนเด็กๆผมก็เลยชอบนะครับแล้วน้องสาวผมอ่ะคนกลางนะครับแอนเดรียเนี่ยทำเก่งมากเขาจะทำให้ลูกเขาทานนะครับ แต่ผมเนี่ยไม่เคยทำนะผมบอกไว้เลยพวกขนมหวานเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้ทำนะครับแต่ก็ทำนะพวกพายพวก แอปเปิลพายเชอร์รี่พายพวกไอติมอะไรอย่างเงี้ยก็ทำนะแต่ว่าคุกกี้เนี่ยผมไม่เคยทำผมบอกก่อนนะครับแต่นี่คือสูตรน้องผมนะครับก็ดัดแปลงมาจากสูตรแม่ผมนิดๆหน่อยๆนะครับ ไอ้ gingerbread เนี่ย มันมีมาได้ไงรู้ป่ะ
ได้ไงพี่
คือมันดังไอ้ gingerbread man เนี่ยดังจากอังกฤษคือคนที่อังกฤษอ่ะทานมา800ปีแล้วนะ
อ่าฮะ
แต่กำเนิดเนี่ยไม่ได้กำเนิดที่อังกฤษ กำเนิดเนี่ยกำเนิดที่เขาบอกกันว่ากำเนิดที่อียิปต์ด้วยกำเนิดที่ตะวันออกกลางด้วยเพราะว่าขิงที่นู่นก็จะชอบเอามาทำอาหารไง
อืม
แต่ตอนที่มีสงครามครูเสดอะสงครามที่คนคริสต์เนี่ยไปแย่งชิงพื้นที่ที่เขาว่ากันว่าเป็น Holy Land อะหรือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์คืออิสราเอลเนี่ยเยรูซาเล็มอะ
อ่าฮะ
แย่งกับทางฝั่งมุสลิมแล้วก็จะเป็นสงครามใหญ่โตมากมีเป็นร้อยปีอะที่จะไปสู้เพื่อพระเจ้าไปแย่งอะไรพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์กลับมาอะไรเงี้ยแล้วตอนที่ทหารของยุโรปเนี่ยไปรบ เขาก็ได้สูตรคุกกี้เนี่ยมาจากตะวันออกกลาง
อือหือ
แล้วก็เอามาทำกินกัน ก็เลยติดมายาวจนถึงทุกวันนี้ คือจริงๆแล้วเนี่ยทำไมต้องใช้น้ำตาลทรายแดงเพราะว่าจริงๆคุณไม่จำเป็นต้องใช้น้ำตาลทรายแดงก็ได้นะครับคุณจะใช้น้ำตาลปกติก็ได้แต่ว่าคุกกี้เราเนี่ย พอใช้น้ำตาลทรายแดงเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลอยู่แล้วใช่ไหมครับและอีกอย่างคือมันมีรสชาติที่มันจะเหมือนน้ำตาลไม่ไหม้มากกว่านิดนึงนะครับมันก็จะทำให้รสชาติของ gingerbread man มันอร่อยแล้วเราก็คนให้มันเข้ากัน ให้มันแบบสากๆอ่ะ มันสากอยู่แล้วใช่ไหม
บ้านไหนมีเครื่องตีก็ใช้เครื่องตี
บอกเลยนะครับบ้านไหนมีเครื่องตีให้ใช้เครื่องตีนะครับบ้านไหนไม่มีเครื่องตีก็ ตาพูดถูกนะใช้คนอื่นตีเนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าผมไม่คิดว่าจะตีอยู่คนเดียวหรอก เรามีเด็กฝึกงานก็เพราะอย่างเงี้ยแหละเอามาตีแป้ง
ตีไปนะพี่ เดี๋ยวเตรียมวัตถุดิบอื่นให้นะ
อันนี้คือ จริงๆแล้วคุณจะใช้ molasses ก็ได้นะครับ molasses มันก็คือคล้ายๆกับผมไม่รู้ภาษาไทยมันเรียกว่าอะไรเดี๋ยวให้ส้มเอาขวดขึ้นมาให้ดูนะแต่ว่าบ้านเราจะหายากแล้วราคาก็จะไม่ค่อยน่ารักนะครับแต่ว่าวันนี้เราไปซื้อเนี่ยทางซูเปอร์มาร์เก็ตหมดเลยนะครับหมดจริงๆ molasses เนี่ยมันจะเป็น ตัวทำความหวานที่จะเป็นเหมือนไซรัปแบบนี้แหละนะครับ แต่ว่า มันไม่มีถ้าไม่มีเนี่ยคุณใช้ corn syrup ก็ได้นะครับแต่อยากให้ใช้ corn syrup ที่เป็นสีดำนะครับอันเนี้ย corn syrup เนี่ยคืออะไรภาษาไทยผมก็ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะเหมือนไซรัปข้าวโพดอะ ไอเนี่ยปกติแล้วเนี่ย ผมจะไม่ชอบใช้นะผมบอกก่อนเลยแต่คือยังไงก็ต้องใช้ในการทำขนม
ใช่
แต่ที่ตลกคืออะไรรู้ไหมครับที่อเมริกาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยน้ำอัดลมเขาใช้พวกโคคาโคล่าเป๊ปซี่แฟนต้าอะไรเงี้ยเขาใช้น้ำตาลอ้อยอะมาทำแต่ประมาณสัก 20-30 ปีแล้วเนี่ยทางอเมริกาเลิกใช้น้ำตาลอ้อย
ทำไมอ่ะ
มันแพง เขามาใช้น้ำไอเนี่ยแหละไซรัปข้าวโพดเนี่ยเพราะว่าอเมริกาผลิตข้าวโพดเยอะอยู่
อ๋อ อ๋อ
พอมาใช้ไซรัปข้าวโพดเนี่ยรสชาติมันไม่อร่อย
อือฮะ
คนอเมริกากินน้ำอัดลมบ้านเขาไม่อร่อยแล้วนะ
อืม
เขาต้องไปซื้อที่เม็กซิโกเขาเรียกว่าเฮ้ยของหายากเว้ย
อ่า
โค้กเม็กซิโกอร่อยกว่า
อืมอ๋อก็เพราะมันหวานกว่า
มันรสชาติมันธรรมชาติไง
อ่า
corn syrup มันจะเป็นรสชาติแบบไม่ได้อร่อยขนาดนั้นแต่ว่าการเอามาทำขนมเนี่ยเราต้องใช้เพราะว่า texture มันนะครับ เราถึงซื้อแบบดีมาแล้วมันเป็นแบบมันจะมีแบบใสกับแบบสีข้นๆดำๆน้ำตาลข้นอ่ะเราต้องใช้น้ำตาลที่มันสีข้นๆนะแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดรสชาติเหมือนคาราเมลมากขึ้น เนี่ยเราก็คนกันให้มันมาให้มันเหมือนแบบ ไม่มีเศษใหญ่ๆอะครับไม่ต้องละเอียดนะคือให้มันเป็นมันก็จะเป็นเหมือนน้ำตาลเนี่ยแหละนะครับ
ให้มันตั้งตัว
เราเอา corn syrup มาแล้วเราก็เอาไข่ฟองหนึ่งนะครับเบอร์ 0ใช่ไหม
เบอร์ศูนย์พี่
น่ะใส่เข้าไปแล้วก็คนนะครับไม่ต้องแบบละเอียดมากนะครับให้พอผสมกันนิดนึงอ่ะ
เมื่อยไหม
ไม่เมื่อยสนุกตอนเด็กตอนแม่ผมทำผมชอบเอานิ้วไปกิน
เอาอะไรนะ
เอานิ้วไปกินเอานิ้วไปจิ้มกิน
จิ้มกิน
เราก็เทอันนั้นลงมาในนี้ เทหมดเลย นี่ตอนนี้เด็กฝึกงานเราเป็นคนถ่ายแค่เพราะส้มต้องมาช่วยเรานะครับ
ใช่
อ่ะก็เราก็คนพยายามให้มันเหมือนเข้าที่นิดนึงนะให้มันแบบผสมกันดีๆอ่ะนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราต้องใส่แป้ง
แป้งอเนกประสงค์แล้วก็ baking โซดาแล้วก็เกลือ
ใช่เกลือนิดเดียวพอนะครับนิดเดียวจริงๆนะครับเพราะว่าจริงๆเราไม่ได้อยากให้มันเค็มนะครับเราอยากให้มันดึงรสชาติความหวานออกมาดีนะครับ
ใช่ค่ะ
ใส่เข้าไปเลย ให้หมดนะครับแล้วเราก็พยายามจะคนนิดนึงก่อนนะครับแล้วเราก็จะใส่เครื่องเทศนะครับ
แล้วก็
เครื่องเทศของเรามีอะไรบ้างนะครับอันนี้มีผงขิงครึ่งช้อนชาอบเชยครึ่งช้อนชา
อือฮะ
แล้วก็จะมี nutmeg นะครับ nutmeg คืออะไรก็ไปบอกซูเปอร์ว่าขอ nutmeg ก็ได้นะผมไม่รู้ภาษาไทยมันเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ clove นะครับ clove เนี่ยจะเป็นเม็ดแบบนี้นี่คือ clove นะครับไปซื้อแบบนี้ก็ได้นะครับอันละไม่50-60 บาท clove จะเป็นเม็ดแบบนี้ผมไม่รู้ว่าบ้านเราเรียกว่าอะไรนะครับ
อืม เมกการพลู
เม็ดกานพลูนั่นแหละ เราก็มาฝนนิดนึงก็ได้นะหรือใช้โคกบดก็ได้นะครับแต่ใช้นิดเดียวนะครับ nutmeg กับ clove เนี่ยใช้แค่นิดเดียวจริงๆนะคืออย่าไปใส่เยอะนะครับ nutmeg เนี่ยนี่คือ nutmeg นะครับ บ้านเราเรียก
ลูกจันบด
ลูกจันบดเนี่ยเรากินเนี่ยสมมุติมันอันตรายนะเรากินหมดเนี่ยตายได้นะครับมันแบบมันเป็นพิษต่อร่างกายเยอะมากนะครับเราใช้แค่นิดเดียวพอนะครับแต่หมายถึงว่ามันทำให้อาหารมีรสชาติที่เราจะอธิบายไม่ได้แต่เรารู้ว่าถ้าไม่ใส่รสชาติไม่เหมือนเดิมนะครับเราต้องมีด้วยนะครับอ่ะแล้วเราก็ใส่พวกนี้ลงไป เครื่องเทศนี่ไม่ต้องเยอะมากนะครับ
ใช่ทีนี้ก็แค่ทำให้มันเข้ากัน
เราใช้ผงขิงแล้วเดี๋ยวจริงๆถ้าสมมติท่านผู้ชมอยากได้ความเผ็ดๆของขิงนิดนึงอ่ะสับขิงบดขิงอะไรของคุณเองอีกนิดนึงใส่เข้าไปก็ได้มันจะมีรสชาติแบบ มันบางประเทศบางบ้านเขาก็จะใส่ผงพริกเข้าไปด้วยนะครับแต่ว่าเราไม่ชอบนะครับผมชอบแบบไม่ใส่เดี๋ยวผมช่วย
ล้างมือแล้วใช่ไหมพี่
ล้างแล้วดิล้างสองรอบแล้ว
พี่เข้าห้องน้ำเมื่อกี้พี่ล้างแล้วใช่ไหม
ไม่ได้เข้า อย่างเงี้ยเราดูเลยนะครับว่ามันยังเนี่ย มันถือว่ายัง เละไป นะครับเราต้องใส่แป้งเพิ่ม หอม อ่ะพอ ไม่ติดแล้วเห็นไหมครับ เราก็ นะครับถ้าคุณมีแบบไอ้แผ่นพลาสติกก็ใช้แผ่นพลาสติกถ้าไม่มีก็
แผ่นแรป
ใช้ถุงพลาสติกก็ได้นะครับอย่าใช้ฟอยล์อย่าใช้กระดาษมันนะครับให้ใช้ถุงพลาสติก ตอนนี้เรา ทำให้มันเป็นแผ่นนะครับแต่ว่ายังไม่ต้องแบนละเอียดนะครับเราต้องไปแช่ตู้เย็นก่อน ให้เป็นแผ่นประมาณหนึ่ง นะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะครับแช่ไว้สักประมาณ 10-20 นาทีก็ได้ครับ
Love tonight. Hear a second Voice inside my head is telling me to stay the night again. Hold on to the words we always said would be forever, forever. Wait another day to clear my thoughts, so jump into a love that won't be forgotten. Forever, forever. Let's run away together. Let's run away together. Let's run away together.
นี่คือไอซิ่งเรานะครับ
ไอซิ่งแบบงั้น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 
พี่ดูมือดิซิงเปล่า
นี่เบี้ยวเลยดูเลย
ตีจนตะกร้อเบี้ยว
แต่ก็เบี้ยวเลย
Hold on to the words we always said would be forever, forever.
จริงๆมันควรจะได้กว่านี้แต่ไม่เป็นไรหรอก ได้อยู่สวยแล้วพี่
อ่ะตอนนี้นะครับ เราแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ 20 นาที ผมยังเหนื่อยอยู่ครับ
เป็นไรพี่
ทำไอซิ่งเนี่ยเหนื่อยกว่าทำตัวคุกกี้อีกเนี่ยอย่างเมื่อกี้อ่ะตอนที่ก่อนเราแช่ตู้เย็นอ่ะมันก็จะเละๆหน่อยนะตอนนี้ก็จะเริ่มแข็งแล้ว นะครับแล้วตอนนี้เราต้องมานวดออกแต่เราลืมซื้อไอ้นี่มาอีกแล้ว อ่ะเราไม่มีที่นวดแป้งนะครับที่เขาเรียกอะไรนะบดแป้งกิ้งแป้งนะครับลูกกิ้งอ่ะเราไม่มีเราเช็ดโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็เช็ดขวดน้ำอัดลมเรียบร้อยแล้วคือกินเนี่ยหลังจากนี้แป้งพุ่งแน่นะครับ
กิ้งกิ้งกิ้ง
มันแตกเงี้ยไม่ต้องซีเรียสนะครับเราปะได้นะครับ เราโรยแป้งใส่ ก่อนเมื่อกี้ผมลืมนะครับ เราทำคลาสสิกก่อนแล้วเดี๋ยวเราทำอีกตัวหนึ่ง เราไม่มีพิมพ์นะครับเราก็เลยต้องใช้มีดแล้วแกะสลักเอานะครับแบบโคตร handmade ผมจะลองดูนะ ถ้าท่านผู้ชมมีพิมพ์ก็ใช้พิมพ์เอานะครับแต่เดี๋ยวเราจะทำตัวคลาสสิกก่อนนะตัวโลโก้มันเรียกตัวอะไรนะตัวนั้นนะคุกกี้กล้าหาญนะครับเราจะทำคุกกี้กล้าหาญกัน
Tonight. Hear a second voice inside my head. It's telling me to stay the night again and hold on to the words we always said would be forever, forever. Wait another day to clear my thoughts, so jump into a love that won't be forgotten. Forever, forever. Let's run away together. Let's run.
เราทำคุกกี้กล้าหาญใช่ไหม แซค คุกกี้ผู้กล้าหาญก่อนนะครับเรามีแบบยังไม่เคยติดคุกนะครับกับติดคุกหัวโตแล้วนะครับ เราทำตัวนี้แบบเล็กๆนะนี่คือแบบสไตล์คลาสสิกแต่ว่าใน Cookie Run Kingdom อ่ะหัวมันจะใหญ่ๆฮะเราจะเห็นเราจะได้ทำให้หน้ามันน่ารักนะครับก็เราทำ2ชิ้นก่อนนะครับเราเอาเข้าไปอบในเตาอบที่170องศาเซลเซียสนะครับ10นาทีแต่เราต้องเปิด warm ไว้ก่อนนะครับ 10 นาทีจับเวลาเลย
Let's get lost in love tonight. Hear a second voice inside my head, it's telling me to stay the night again and hold on to the words we always said would be forever, forever. Wait another day to clear my thoughts, so jump into a love that won't be forgotten. Forever, forever, let's run away together.
อ่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหนื่อยนะ
โคตรเหนื่อย
ช่วยกันทำนะครับ เหนื่อยมากเพราะว่าเราบีบไอซิ่งได้ทีละนิดเราไม่ได้ซื้อแบบที่มันมีชุดให้แต่จริงๆ คุณสั่งจาก Lazada สั่งจากแล้วแต่คุณน่ะมาได้นะครับ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ อันนี้คือคุกกี้สมุนไพรนะครับ ตัวนี้ก็เก่งพอใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้คุกกี้ ภาษาอังกฤษเรียก Tiger Lily นะครับ อันนี้คุกกี้อะไรนะ สาวเจ้าป่านะครับ แล้วก็อันนี้คือคุกกี้แบบตัวต้นตำรับมันนะอ่ะเดี๋ยวเรามาทานกันดีกว่านะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
กัดหัวเลย
กัดหัวเลยเหรอ
กัดข้างเนี้ย
มันจะมีรสชาติมันเหมือนจักจี้ลิ้นอะแต่มันไม่ได้เยอะเลยนะ
อ่าฮะ
คือมันมีรสชาติที่มันเป็นเหมือนแบบมันคือรสชาติขิงอะนิดนึงแต่มันหวานและอร่อยหอม
เสียงกรอบมากเลยอะ
แต่ texture ดีมาก texture ดีมากอ่ะ
เพราะผมก็เลย อืม
อร่อยอร่อยมากแต่เราควรภูมิใจนะคุกกี้นะนี่คือรสชาติเหมือนคุกกี้ gingerbread เลย
จริงๆเลยเหรอ
จริงๆนะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe แล้วก็ติดตามเราในช่องทางอื่น
อ๋อใช่
นะครับ เดี๋ยวอยากให้เราทำอะไรคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับว่าอยากให้เราทำแบบคุกกี้หรืออาหารในหนังเรื่องอะไรก็บอกมาได้นะครับ
ตอนนี้ตันละ
ในเกมในหนังอะไรก็ได้
ครีเอทีฟตันละ
ตันละนะครับมางั้นเดี๋ยวเรามาทานกันดีกว่า
Lost in love tonight.
อ้าว
Hear a second voice inside my head, it's telling me to stay the
สวยไหม เฟิร์นยัง ชอบเลย
อืมอันนี้น่ารัก
night again and hold on to the words we always said would be forever, forever. Wait another day to clear my thoughts, so jump into a love that won't be forgotten. Forever, forever, let's run away together. Let's run away together. Let's run away together.